โอเคนะครับทุกคนวันนี้จะมา cast เกมและ ก็น่าจะดี เข้ามาเร็วๆไอ้สัตว์ เร็ว เออ โอเค
แคสเกม
อืม ทุกคนครับเพื่อนผมฆ่าได้แค่หนึ่งและตายสองนะครับ
นั่นมันแค่ออนไลน์
ก็ใช่ไง
เพราะปกติเล่นแค่กับบอทจำไว้ อย่าฟังผิด
เอาล่ะเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็น
และกูก็เด้งออกเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่า
เข้ามาไอ้สัตว์
ฮ่ากดมั่วแม่งฮ่าอย่า
ไม่ อย่าคิด
ยี่
ไม่
โอ้ทุกคนไม่เป็นคนที่ก้าวร้าวมากเจ้าของคลิปนี้
ไม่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  ไอ้เหี้ย ดูผมสิครับดูผมสิ 53,000 คนครับ ผมมันเป็นฆาตกร
ไอ้ฆาตกร
ผมฆ่าบอทไปประมาณ 10,000 คนครับ
โอ้โน
กูมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์
มึงฆ่าตัวเองด้วยเพราะมึงก็เป็นมนุษย์
ใช่
ฮะ
เอนโซลุส
ในนามของพระเจ้า
เอนโซลุส ไป map ไหนดีนะครับ
ในเอเชียสิไอ้โง่เอ้ย
Yes sir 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 นี่ไง
ไป
ว่าอีกดผิด Yes sir Yes sir
มึงกดที่อะไรกูดีอ่ะมึงไม่ได้เหี้ยมากโอ้เห็นไหมทุกคน
ไม่ ก็มาดิครับ
เป็นฝั่งอะไรเพื่อน
ฟังก็เนี่ยฟังเนี่ย
โอ้มึงไม่เจอแบบนี้
ไม่ก็ไม่แคร์กูไม่สนกูจะ เป็นฝั่งนี้และกูจะปกป้องพันธมิตรของกู
โอ้กูกดไม่ได้
ไอ้เหี้ยใครยิงกูอะ
ตายแน่ๆ โอเคกูเข้ามาแล้ว กูเจอศพคนนอนกองอยู่โอเคเสือสกัดผีซื้อของแป๊บ
สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ แม่งอยู่ไหนวะโอ้โหกูเห็นมึงแล้วไอ้สัตว์ แม่งอย่าฟังศัตรูสินะ ได้เวลาที่ฆ่ามึงแล้ว
แห่แตกกันหนึ่ง
โฮโห
ฮะใครแตกโอ้อยู่ไหนวะ โอ้ย กูได้บอกมึงไป3ตัวพอดีเลยเมื่อกี้
ไอ้ช็อตกันทรยศ
โอเค ไปเก็บธงฝั่งมึงแล้วกันบ๊ายบาย
ไม่ เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยเหี้ยใครอยู่ตรงหน้ากูวะกูรีบซื้อ AK เลยไอ้เหี้ยอย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กู ไอ้
กูเจอมึงแล้ว ยิงกูทำไม
มีคนยิงหัวมึงเหรอเพื่อน
มึง
เอ้ย กูไม่ได้ยิงมึง
นี่ไง โอ้ช่างมันเถอะ
มึงซื้อปืนก่อนไอ้สัตว์
กูว่าแล้วทำไมยิงไม่เข้า มึงเคยดูสูงกูดีๆล่ะฮะกูฆ่าปืน กูฆ่าคนที่ชื่อว่าเยสเซอร์เจ้าของแบบเขาด้วย
กูเห็นมึงแล้ว
มึงแน่ใจนะ
แน่
ไอ้กล้วยหน้าหี อย่างนั้นก็ฆ่าฝั่งมึงไปเยอะแล้วกัน
อ้าวอ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยวัดกับสไนเปอร์แม่งกูจะไหน
กูเกิดแล้ว ซื้อลูกซองแป๊บ นี่ไง
แน่จริงก็มาสิไอ้ควาย
มึงต่างหากที่ควายอ่ะ
มึงนั่นแหละที่ควาย
กล้าต่อกรกับอภากรผู้นี้อย่างนั้นเหรอ
ก็มาสิไอ้ควาย
โอเคมึงอยู่ไหนวะ
แล้วมึงอยู่ตรงไหนโอ้ยเหี้ยกูเห็นหัวมึงแล้วกูจะเล็งไปที่หัวมึง
เจ้าของแมปแม่งใส่หมวกเดียวกับเด็กน้อยเลยทุกคน
เจ้าของแมปบ้านแป้มึงดิเจ้าของช่องไอ้สัตว์
เจ้าของชอบแม่งใส่หมวกเดียวกับเด็กน้อย เด็กน้อยมากๆ
เออ
แต่แนว
เป็นเหี้ยอะไรกันวะ ไอ้เหี้ยกูเห็นคน
โอ้ยเหี้ยกูเห็นมึงกูเห็น
โอ้เหี้ยใครตายวะ กูไม่ได้ฆ่ามึง กูไม่ได้ฆ่ามึง
แต่มึงทำร้ายกูเฉยๆใช่ไหม
ไม่100%นะครับ
โอ้กูเจ็บที่หาย
เจ้าของแมปสวัสดีครับเจ้าของแมปสวัสดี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 ครับสวัสดีครับ
เจ้าของช่องแม่งเหี้ยมากๆ อยู่ที่6เลย
มึงอยู่ มึงอยู่ที่หก
โอเคมึงอยู่ที่เท่าไหร่โอ้ย มึงหากูให้เจอ หากูให้เจอนะเพื่อน พอมึงมาหากูปุ๊บกูจะเอาลูกซองยัดปากมึง
เออ สวัสดีครับเจ้าของแมปสวัสดีสวัสดีสวัสดีหลบไปครับหลบไปผมจะหาเพื่อนผมครับสวัสดีครับโอ้ยเหี้ยคุณแหลก ไอ้เหี้ย
ตกใจ หากูไม่เจอหรอก เอ๊ะเอ๊ะ อู้ไม่นะ
ไหนอะลูกซองมึง
กูกำลังจะซื้อแต่มึงก็ลงเข้ามาแล้วก็
เออเออ โอเค
กูอยากเล่นแบบกว้างๆกว่านี้
ได้ คอไม่แตกเอาไว้สัตว์
มาเถอะ แค่เกมอื่นต่อเถอะ
โอเค